แล้วตอนนี้
สิบสาม
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
วันนี้วิวมาเจอคู่ปรับเก่าอีกแล้วรณชัย
ใช่
เจอมาสองครั้ง
ใช่ครับ สองครั้ง
สองครั้งนี่เป็นไง
ก็แพ้สองครั้ง
แพ้สองครั้งเลย แพ้กันนี่แพ้แบบไหนเบียดกันหรือว่าขาด
ใช่ครับ
ก็เบียดเบียดหมดเลย
ใช่
อืมตอนนั้นต่อยกันอยู่เวทร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบหก
ก็เวทนี้เลย วันนี้ก็ร้อยยี่หกแต่เราเป็นแชมป์นะวันนี้
ใช่ ใช่
วันนี้คิดว่าป้องกันแชมป์ได้ไหม
นี่คิดว่าลึกๆน่าจะเอาอยู่
อ่าแล้วพี่ก็มวยสไตล์
ก็ฝีมือจับทาง
อ่าวันนี้เลยต้องมาเจอกันใหม่นะ และล่าสุดวิวต่อยไว้ที่
ต่อยแพ้เข้ามา
RWS เหรอ
ใช่ครับ
อืมอันนั้นสามยกนะ ก็เวทนี้เลย
ใช่ครับ เป็น
แล้วอย่างห้ายกอ่ะวิวได้ต่อยไหนบ้างไหม
ห้ายกยังไม่ได้ต่อย
ยังเลยก็อยู่สามยกอย่างเดียว
ใช่
แต่นี้มาห้ายกนะระบบหายใจอะไรพวกนี้ไม่มีปัญหา
ใช่ครับ ไม่เป็นปัญหา
เราก็ซ้อมอยู่แล้ว แล้วเมื่อเช้าซ้อมหนักยังร้อยยี่หก
เกินปอนด์หนึ่งครับ
ปอนด์หนึ่งก็เดี๋ยวมาวิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายตอนนี้
ก็สมบูรณ์เต็มร้อยครับ
วันนี้พร้อมมาป้องกันแชมป์ด้วย
ใช่ครับ
วันนี้มั่นใจเลยว่าเข็มขัดจะอยู่ที่เอวเรา คุมมากี่กิโลไฟต์นี้
ก็สี่ห้าโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด หลัก
ร้อย
คนจังหวัด
จันทบุรีครับ
เด็กจันทบุรีอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากพี่น้องแฟนหมัดมวยช่วยเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วย
วันนี้พร้อมเอาชนะกับใครนะอ่ะวันนี้ขอให้น้องโชคดีนะมากครับขอบคุณมากเป็นยังไงแทงแทงอย่างนี้เลย
ถ่ายรูปพี่หน่อยเร็ว
วิวนะครับ คู่เอกวิว เมธาก็ติดขอบตาช่าง มวยไทย 7 สี ข้อมูลสำคัญข้อมูลพิเศษรอฟังในสายนะครับ สนใจมวยหน้าเล่นมวยหน้าลองเข้ากลุ่ม กลุ่มมวยกีฬามวยพักยก 168 นะครับ
อืม
เน้นอยู่แล้ว